สวัสดีทุกคน วันนี้นะคะมะนาจะชวนเพื่อนๆนะคะ มากำจัดพวกมดเพลี้ยหรือว่าแมลงต่างๆที่เป็นศัตรูพืชของเรานะคะ ด้วยเจ้าสองสิ่งนี้นะ มีเพื่อนๆหลายๆคนทักมาถามนะคะ ว่ามะนาเนี่ยใช้วิธีการกำจัดเจ้ามดหรือว่าเพลี้ยต่างๆยังไงบ้างเนี่ยด้วยวิธีธรรมชาติ อันนี้เลยนะคะเป็นสมุนไพรที่มะนาใช้ในส่วนของการไล่มดไล่แมลงนะคะ อันนี้ก็คือวิเศษนิยม วิเศษนิยมนี้เป็นยาสีฟันสมัยที่คุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยายนะคะ อายุของวิเศษนิยมเนี่ยก็เป็นร้อยปีแล้วนะ เป็นยาสีฟันชนิดแรกหรือว่าของเจ้าแรกของประเทศไทยเลยนะคะ เขาจะเป็นผง ซึ่งมันก็จะผสมน้ำได้ง่าย เราก็จะกะสัดส่วนได้ง่ายนะคะ ซึ่งในตัววิเศษนิยมเนี่ยเขาก็จะมีในส่วนของดินสอพอง เกลือจืดพิมเสนสมุนไพรต่างๆ เมนทอล แล้วก็เครื่องหอม ซึ่งเจ้าสมุนไพรพวกนี้เนี่ยก็สามารถช่วยไล่แมลงมด หรือศัตรูพืชให้กับเราได้นะ มันอาจจะไม่ได้ไล่เป็นการถาวรนะคะ แต่ว่าก็ช่วยในเรื่องของเป็นสมุนไพรที่ไม่เป็นอันตรายต่อเรา แล้วก็ต่อเอ่อสัตว์เลี้ยงหรือว่าลูกหลานของเรานะคะ มันอาจจะใช้เจ้าวิเศษนิยมนี้นะคะ กับนี่เลยจ้า ซันไลต์นะคะ หรือว่าน้ำยาล้างจานยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ เรามากำจัดศัตรูพืชนะคะ ด้วยเจ้าสองสิ่งนี้กันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมแล้วก็วิธีการกันเลยนะคะ เราจะใช้วิเศษนิยมนะคะ สองช้อนต่อน้ำ สองลิตรนะ หรือว่าถ้าเพื่อนๆ หนึ่งลิตรนะคะ ก็จะใช้เพียงหนึ่งช้อนนะคะ อันนี้มะนาวตวง สองลิตรนะคะ ก็จะใช้สองช้อนนะ ใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็ใส่น้ำยาล้างจานนะคะ ยี่ห้ออะไรก็ได้นะ ไปหนึ่งช้อน เพื่อให้เป็นสารจับใบอะนะคะ เวลาเราฉีดพ่นไปแล้วเนี่ย เขาก็จะได้ไปจับที่เจ้าตัวใบไม้ของเรานะ แล้วเราก็คนส่วนผสมให้เข้ากัน เดี๋ยวหลังจากเสร็จแล้วตรงนี้เราก็จะเอาไปฉีดพ่นเลยนะคะ โหกลิ่นแบบว่าหอมรันจวนมากเลย อ่ะ เดี๋ยวเราไปฉีดพ่นกันเลยค่ะ
เวลาที่เราฉีดพ่นเนี่ยนะคะ เราก็จะได้กลิ่นของสมุนไพรของยาสีฟันวิเศษนิยมนะ ซึ่งมีกลิ่นของเมนทอลที่แบบเป็นกลิ่นหอมเย็นๆนะคะ ซึ่งสมุนไพรต่างๆที่อยู่ในยาสีฟันเนี่ยก็จะช่วยไล่มด ไล่แมลง ไล่ศัตรูพืชต่างๆนะคะ ที่เป็นอันตรายกับต้นไม้ของเรานะคะ ที่จะมาทำร้ายน้องๆต้นไม้ของเราได้นะคะ แต่ว่าอาจจะไม่ใช่แบบว่ายากำจัดศัตรูพืชที่จะแบบว่าไล่ได้แบบว่า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ แต่ก็ยังดีนะคะ เป็นยาสมุนไพรที่เราสามารถใช้ได้บ่อยนะ ถ้าจะฉีดพ่นนะคะ หนึ่งถึงสอง สัปดาห์เนี่ย เราก็สามารถฉีดได้ครั้งหนึ่งนะ อย่างน้อยก็ช่วยไล่ในส่วนของมดแมลงต่างๆได้ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ย ก็ไม่ทำร้ายต้นไม้ของเรา แล้วก็กลิ่นหอมฟุ้งไปทั่วสวนเลยค่ะ
เป็นเทคนิคง่ายๆนะคะ ในการกำจัดศัตรูพืชนะคะ ประเภทมดหนอนก็แมลงต่างๆนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะมะนาขอลาไปเพียงเท่านี้นะคะ ยังไงเราเพื่อนๆไปลองทำกันดูนะ สามารถช่วยได้แล้วก็ไม่เป็นอันตรายกับตัวผู้ใช้แล้วก็สัตว์เลี้ยงต่างๆนะคะ สำหรับคลิปนี้มะนาขอลาไปเพียงเท่านี้นะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ไปแล้วนะ สวัสดีจ้า